ครับต่อไปเป็นสไลด์ที่ 18 เราจะ อธิบายการทำงานของคำสั่ง CMP เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า CMP นี้ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไข นะว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ นะครับนั้นการตรวจสอบเงื่อนไขเนี่ยก็คือ อยู่ในรูปของการเปรียบเทียบ นะการเปรียบเทียบก็คืออะไรการเปรียบเทียบก็คือการลบ เห็นไหมครับ นั้นการที่เรานำ register 2 ค่ามาเปรียบเทียบกัน นะครับก็คือการลบกัน นะหรือเอา register ไปเปรียบเทียบกับค่า immediate หรือค่าคงที่ นะครับก็คือการเอาค่า register ไปลบกับค่าคงที่นั้นนะผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะอยู่ในรูปของ register 4 บิตนี้ก็คือ NZCV จำได้ไหมครับ N ก็คือ negative นะ negative Z ก็คืออะไร zero นะ C ก็คือ carry V ก็คือ overflow นะครับซึ่งเราเรียนไปแล้วในบทที่ 2 จำได้ไหมครับเรื่องของ การหาค่า overflow นะครับนะใน ALU นั้นนะครับเราเปิดมาสไลด์ บทที่ 2 นะครับ ALU นั้นเมื่อคำนวณแล้วก็ จะสร้าง ผล status ออกมา 4 บิตนะ n negative z 0 c carry ก็คือ cn ก็คือบิตตัวทดที่ n นะครับแล้วก็บิต overflow นะเพราะฉะนั้น เจ้า NZCV นี้ก็จะนำไปสู่การตรวจสอบเงื่อนไข นะครับว่า น้อยกว่ามากกว่าเท่ากับอะไรก็ว่าไปนะครับโดยที่ NZCV นั้นเป็น 4 บิต อยู่ใน register นะที่สำคัญ นะครับความยาว 32 บิต นะตรงนี้แค่ 4 บิตนะ แต่ register 32 บิตก็คือ เราเรียกเขาว่า CPSR ย่อมาจากคำว่า current Program Status Register นะครับ นะ CPSR นะก็จะเป็น register สำคัญนะครับที่จะนำไปใช้ในขบวนการ อื่นๆต่อไปนะครับแต่ 4 บิตที่อยู่ใน CPSR ที่เราเรียนก็คือ NZCV นะก็จะไปใช้ในคำสั่งอะไรครับ branch นะที่เรายกตัวอย่างให้ดูเมื่อตะกี้เป็นการ ยกตัวอย่างประโยค if นะจริงๆแล้วก็คือเอาไปใช้กับ if else ก็ได้เอาไปใช้ในการวน loop ก็ได้ นะครับเดี๋ยวเราจะดูในสไลด์ต่อๆไปนะครับ อันนี้เราจำ ขบวนการตรวจสอบเงื่อนไขให้ได้ก่อนนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น นะ โอเคครับ